รู้สึกสดใสสดชื่นเลยนะวันนี้นะครับ เพราะว่า ลุงปลูกต้น galega เอาไว้ เมล็ดที่ได้เมล็ดพันธุ์มาจาก เพื่อนที่ส่งมาให้จากรัสเซีย นะครับ แต่ก็ไม่รู้อะไรเยอะไปหมดเลยนะนี่เนาะ มันไม่ใช่ ตัวนี้มันไม่ใช่ galega นะครับ แต่ว่ามันเป็น อะไรก็ไม่รู้นะที่มันเป็นอาจจะเป็นวัชพืชหรือเป็นแมลง หรือเป็นหญ้านะที่มันเมล็ดหญ้าที่มันเกิดขึ้นมาในดินที่ลุงเอามาเพาะนะครับ ลุงใช้ดิน จากสวนของลุงเองนะครับ เอามาปลูกแล้วก็เป็นการย่อยสลายด้วยวัฏย่อยด้วยพวกไส้เดือนอะไรแล้วนะพวกมันเป็นใบไม้ที่กองกันไว้ galega คืออะไร หลายๆคนก็ไม่รู้จักว่า galega คืออะไรลุงไปค้นหาข้อมูลมา เรื่องสมัยลุงมีการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องนี้มานะครับ ว่า มันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ มันเป็นยาต้านเบาหวานนะครับ ก็เลย สนใจเรื่องนี้ขึ้นมา แต่พอดีไปดูโครงสร้างอีกครั้งหนึ่งก็จริงๆแล้วโครงสร้างงานวิจัยบอกว่า จริงๆมันมีสารบางอย่างที่ช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ แต่ก็ลุงก็ยังไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดต้องไปศึกษาอย่างละเอียดก่อน แต่ว่าก็เอามาปลูกก่อนคู่ขนานไปกับ การศึกษานะครับ มาปลูกก่อนคู่ขนานไปกับการเรียนรู้และศึกษาต่อไป มันได้มายากมากนะครับ เพราะว่าลุงหาตัวนี้มาจากฝั่งยุโรปอเมริกา ก็มีขายแต่เขาขายไม่เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ out of stock อ่ะคือไม่มีในสต็อกเลยนะฮะในฝั่งอเมริกา ให้น้องๆหาให้ที่อเมริกาก็ไม่เจอ ใน eBay ก็รู้สึกว่าจะราคากระฉูดมาก แต่เหมือนกับว่าจะไม่ส่งในประเทศไทยมาส่งมาในประเทศไทยด้วย ก็เลยทักทายเพื่อนไปเพื่อนอยู่รัสเซียนะครับ ก็เลยได้มาจากฝั่งรัสเซีย จริงๆ พืชพวกนี้มันเกิดจากฝั่งรัสเซียแบบยูเครนนะครับ ก็เป็น galega Galega officinalis เรื่องสักอย่างหนึ่งนี่แหละชื่อมันเต็มๆ เดี๋ยวลุงจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีนึง เพราะว่า วันก่อนลุงก็หว่านไว้นะประมาณสัก50 เม็ดนั่นแหละ แต่ว่า มันงอกมา แล้วพองอกมาปุ๊บเนี่ยลุงก็ได้รดน้ำรดน้ำไปรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ดี พอมันไม่ดีเสร็จแล้วก็เลยย้ายมันออกมาจากกระถางที่ปลูกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันโดนน้ำแล้วมันกระเด็นนะ ก็เลยย้ายออกจากกระถางที่ปลูก เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในนี่ไว้ เพราะว่าเลี้ยงต่ออีกสักหน่อย ลุงอยากจะดูว่าดอกมันสวยขนาดไหน ลุงอยากจะดูว่าลำต้นมันสวยขนาดไหน แล้วก็เวลามันออกเม็ดออกอะไรมันออกได้ไหม ก็คือการทดลองแล้วก็ การปลูกเพื่อการศึกษานะครับ ว่าลักษณะการปลูกมันจะเป็นยังไงเหมาะสมกับประเทศไทยไหมหรืออะไรยังไง เบื้องต้นมันจะประมาณนี้ก่อน แต่ว่าอนาคตมัน